สาม
สวัสดีครับผมนาย chaisanucha youyong ครับ วันนี้จะมาสอบวัดรีเลย์ครับ วัดรีเลย์สี่ขาครับ วัดขั้วที่หนึ่งกับขั้วสองครับ มันก็ดี ได้ 0.07 โอห์มครับ วัดขั้วที่ห้ากับขั้วสามครับ ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นวัดเหรอ
นี่จับแบต จับแบต สองขั้ว
ขั้วบวกนะ
ใช้ 2B วะสอบ
เอาแบตจิ้มที่ขั้วหนึ่งกับขั้วสองครับ แล้วเอามิเตอร์วัดขั้วห้ากับขั้วสามครับ ยังไม่ขึ้นเลย
มันต้องขึ้นดิเออ ดังแล้วมันต้องขึ้นดิจิ้มดีๆ คุยไอ้เหี้ย
หมดแล้ว
มึงปรับค่าอะไร
ต้องสอง อ่ะวัดใหม่
จานปิ้น หนูว่าไอ้มิ้นเล่นกับหนูทำแล้วนะ
นี่มันแตกแล้ว
วัดใหม่ อ่ะ
มีที่จดไว้ไหมล่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
ไอ้มีน
มันไม่ขึ้น
อ่ะ
อืมแล้วมันร้อนมันร้อน
อ่ะ แป๊บ
อ่ะ ได้ 0.6 โอห์มครับ ต่อไปวัด รีเลย์ห้าขาครับ ไม่ได้ต่อแบบนี้ วัดขั้ว STA กับขั้ว E1 ครับ อันนี้ท่านี้ดิ นู่นได้ 23 โอห์มครับ ต่อไปวัดขั้ว บวก B กับ FC ครับ ได้ 111.4 โอห์มครับ ต่อไปวัดขั้วบวก B กับ FP ครับ
ไม่
ไม่ขึ้นเลย
ไม่กินไม่ขึ้น
จิ้มตัวนี้อะ
ไม่ขึ้น เอาเสียบแบต
มันไม่ขึ้นครับ
มันมีอันนั้นน่าจะเสีย
ใช้ได้ ใช้ได้
ต่อไป เอาขั้วบวกเสียบที่ขั้ว STA ครับ เอาขั้วลบเสียบที่ขั้ว E1 ครับ เอามิเตอร์วัดที่ขั้วบวก B กับขั้ว FT ครับ นี่คือแล้ว
ไม่
ได้ 5.3 โอห์มครับ ต่อไปเอาขั้วบวกเสียบที่ขั้วบวก B ครับ เอาขั้วลบเสียบที่ขั้ว FC ครับ
เอาดิ เอาเหรอ
อ้าว แล้วกูเสียบวัดยังไงอ่ะ มันมียางหุ้มอยู่อ่ะ
ว่าไง
นี่
ถลกยาง ถลกยาง
ไม่ใช่ เออ มั่ว
กูดูในหนังสือไอ้สัส
เออ
เนี่ย ขั้วบวกเสียบบวก B แล้วก็เอามิเตอร์จิ้มที่บวก B
นี่
นี่ดู ดู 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 นี่ นี่ นี่
พวกหนูงานเร่งอะ เหมือนอยู่มันทำในกระดาษ เพราะหนูทำในกระดาษ 12 งาน แล้วหนูไปยังไม่ได้แปะนะ
อันเนี้ย
สุดทำไงแบบ
นี่เสียบ
เสียบเหรอ
นั่นแหละ
เอามิเตอร์วัดที่ขั้วบวก B กับขั้ว FT ครับ ขึ้นแล้ว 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 ได้ 51.6 โอห์มครับ หมดแล้ว
เต็ม
หมดแล้ว ขอบคุณครับ